ผมก็มีลูกศพแล้วคนหนึ่ง แสดงว่าอยู่คนเดียวเลย
เพราะตัวปุ๊บก็ขึ้นรถเลย ก็ไม่ได้เห็นแม่เลย ผมว่าอย่างนั้นนะ
พี่คิดว่าไง
เอกกินเตี๋ยวปะ
เอาเลยเอาเลยครับ ดึกนะครับไม่เอาแล้วพี่ไม่กิน
แต่ผมอยากให้พี่ไปด้วยผมกลัวพี่ตีหัวผมว่า
ใคร
พี่
กูไปทำอะไรมึงไม่ส่งของตัวเนี่ย
เชื่อว่ามันยิงตัวเอง
ผมว่าไปแล้ว
ไปแล้วด้วยไอ้สามนัดที่หลังเมื่อกี้เนี่ย เชื่อว่าเราอะ
เวลาก็ผ่านเลยมาเยอะแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญด้วยนะเฮียนะ วันที่พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมเป็นครั้งแรก ทำให้เกิดพระสงฆ์ ทำให้ศาสนาพุทธของเราครบถ้วน ทั้งสามประการ วันนี้เป็นวันพระ อยากจะให้เฮียนะครับระลึกถึง หลักธรรมของพระพุทธเจ้า นะครับที่สั่งสอน นะครับ อบรมนะครับ เหล่าสาวกรวมทั้งเป็นหลักธรรม นะครับในการขับเคลื่อน นะครับพระพุทธศาสนา ได้สั่งสอนนะครับ กับสิ่งทั้งหลายนะครับที่อยู่บนโลกนี้ เฮียเรามาจับตรงลมหายใจ จิตใจสงบ ความคิดเราจะกลับมาเฮีย ลองใช้เวลาว่าณตอนนี้ที่ผมพูดสักนิด ผมก็ จะพยายาม ใช้จิตสามอย่างนี้ทำดีและเว้นชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ณตอนนี้ นะครับเราก็ต้องปล่อยวางเฮีย เราหนักมามากแล้วเฮียหนักมาทั้งวันแล้วเฮียนะเฮียต้องปล่อยวางนะครับทำใจ ลองหายใจเข้าที่เฮีย หายใจเข้ามีแค่สามอย่างนะครับ ทำดีและเว้นชั่วกำลังทำจิตใจให้บริสุทธิ์ คำถามผมว่าเรามาตั้งสติคิดกันนะเฮียนะ ณวันนี้เราทำดีหรือยัง เราก็ทำดีแล้วผมเชื่อเฮียทำดีมาตลอดชีวิตนะครับแล้วก็เฮียก็เป็นคนดี แต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความกดดันทางจิตใจของเฮียผม ก็อย่าให้ปลดปล่อยนะครับความคิด ปลดปล่อยความเครียดที่มันอยู่ในใจออกมานะเฮียนะ ปล่อยวาง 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 ปล่อยให้มันรู้สึกว่างนะเฮียนะ ให้มันโล่ง เฮีย สิ่งใดก็ตามนะเฮียนะ เรายิ่งถือ เรายิ่งถือ มันก็ยิ่งหนัก หนักคืออะไร เหมือนเราถือก้อนหินไว้ในมือ เราถือความทุกข์ไว้ในมือ มันก็หนักนะเฮียนะ มันยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นมันก็คือการแบกความทุกข์แต่ถ้าเราปล่อยวางก้อนหินนี้ ทุกข์นี้ วางลงนะเฮียนะ ค่อยๆวางทำจิตใจให้ว่าง ทำจิตใจให้รู้สึกสงบ สงบนิ่ง ถ้าคิดได้ ก็เข้าสู่ห้วง
ไม่ได้คุณปิดเหมือนกันหมดเลย ตรงนี้ใกล้สุดแล้ว
ถ้าออกไปก็ เข้าไม่ได้ อยู่แค่ได้อยู่ได้
PMG
มะลิ ไม่
ไม่ใช่
PMG พระราม
PMG จะไปส่ง PMG ไปส่งมะลิ
ส่งมะลิ
ขาย โอ้โหไลฟ์อยู่นะ มีไลฟ์สดอยู่นะ
ครับ เอาตามแต้มไม่มี ตามแต้ม ตามแต้มไม่มี